สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาในวันนี้เป็น part 12 ของคอร์ส Speed Up กพภาคกนะครับ ตะลุย 60 วันจนถึงวันสอบกันเลยครับ นักเรียนติดตามครูแล้วกันเนาะ การันตีว่าจะได้ความรู้มากมาย และอย่าลืมไปดู part ที่ 1 ถึง part ที่ 11 นะครับ ในวันนี้เป็น part ที่ 12 เป็นการสอนเรื่องตารางครับ ในส่วนของการตะลุยโจทย์เนาะ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเรียน วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการสอนเรื่องตาราง ก็คือหัวข้อการวิเคราะห์ข้อมูลนี่แหละครับ สอนหัวข้อสุดท้ายในการคิดวิธีตรง ทุกคนทราบเนาะติดตามครูมานานก็น่าจะรู้ว่าวิธีตรงคืออะไร วิธีตรงคือการคิดเลขโดยตรง ซึ่งการคิดวิธีตรงเนี้ย โอกาสถูกต้องแน่ๆ 100% ครับ โอกาสถูกต้องแน่ๆ 100% ดังนั้นหากนักเรียนเป็นคนคิดเลขเร็ว หากนักเรียนเป็นคนคิดข้ออื่นๆได้เร็ว หรือนักเรียนเป็นคนที่บริหารเวลาสับไปสับมาได้เร็ว วิธีตรงจะการันตีความถูกต้องให้นักเรียนได้ แต่เวลาถึงคราวคับขันนักเรียนบอกครูหนูทำไม่ทันจริงๆ ถึงคราวคับขันหนูจะทำยังไง ถึงคราวคับขันนักเรียนสามารถใช้วิธีประมาณค่า แน่นอนทำไมครูไม่ได้สอนเป็นครั้งแรก ต้องยอมรับว่าวิธีประมาณค่า มันก็มีโอกาสถูกแต่โอกาสผิดนักเรียนฟังคุยนะ โอกาสผิดมันก็มีครูบอกได้เลยครูเป็นคนตรง นักเรียนถามครูว่า2วิธีวิธีตรงกับวิธีประมาณใครดีกว่า ต้องตอบว่าวิธีตรงดีกว่านะครับนักเรียน ส่วนวิธีประมาณเอาไว้ใช้ยามคับขันครับ โอกาสผิดมันมี แต่โอกาสถูกล่ะ โอกาสถูกมันก็มี แล้วก็นักเรียนถามว่าอ้าวแล้วถ้าถูกกับผิดอ่ะ ถ้าใช้วิธีการประมาณค่าอย่างน้อยโอกาสถูกมันก็มากกว่าผิดอยู่ดีครับ แต่มันหมายถึงว่าความเสี่ยงอ่ะโอกาสผิดยังมี ก็คือมันก็ยังเสี่ยงอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรียนใช้วิธีตรงก็จะไม่มีความเสี่ยงเลย มันถูกต้องแน่นอน ครูพูดนี้เข้าใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวนักเรียนฟังครูนักเรียนจะเข้าใจลึกซึ้งไปเรื่อยๆ อีกทีครับ การคิดเรื่องตารางมี2วิธีเนี่ยคือการคิดวิธีตรงๆ ซึ่งครูสอนอยู่นี่แหละ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ แล้วก็การคิดวิธีประมาณ ความต่างคือการคิดวิธีตรงโอกาสถูกต้อง 100% แน่ๆ ถ้านักเรียนทำถูกมัน 100% แต่โอกาสคิดวิธีประมาณค่ามันจะมีโอกาสผิดบ้าง แต่อย่างไรก็ตามโอกาสถูกมันก็ มีมากกว่าผิด โอเคนะครับ แล้วความดีความต่างมันต่างกันยังไง วิธีตรงมันอาจจะช้าหน่อย แต่ความถูกต้อง 100% วิธีประมาณค่ามันอาจจะเร็วหน่อย แต่มันอาจจะมีโอกาสผิด เห็นภาพมากขึ้นไหมครับครูอธิบายกระจ่างเนาะ ดังนั้นน่าจะรู้ว่าทั้งวิธีตรงและวิธีประมาณค่ามันมีข้อด้อย ตรงไหน ซึ่งครูบอกไว้แล้วเนาะชัดเจนและไม่ต้องห่วงครับ ครูของนักเรียนสอนมันครบนี่แหละ วิธีตรงครูจะสอนจบวันนี้ แล้วตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครูจะไปสอนวิธีประมาณค่า หลังจากจบวิธีประมาณค่าเราจะไปเรียนเงื่อนไขสัญลักษณ์กันโอเคไหมครับใครกังวลเรื่องเงื่อนไขเศษส่วนเงื่อนไขติดลบเงื่อนไขยกกำลังมันไม่มีปัญหาสำหรับครูหรอกครับโอเคนะครับเดี๋ยวดูครูสอนเนี่ยครูจะสอนให้ง่ายเลยใครจำคำพูดของครูได้วิธีการ auto เนาะเดี๋ยวเรามา auto เลขยกกำลังกันโอเคนะครับพูดให้สนุกสนุกเนาะ มาวันนี้เป็นส่วนสุดท้ายแล้ว เวลาโจทย์ถามเนี่ยโจทย์จะถามเรื่องอะไรนะครับถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ย นักเรียนครับถ้านักเรียนเจอโจทย์ถามแบบนี้ต้องบอกว่า ถ้านักเรียนข้ามได้ข้ามไปก่อนค่อยย้อนมาทำเนาะ เพราะว่ามันต้องคิดทุกจุดโอเคนะครูพูดชัดเจนเนาะ ถ้าโจทย์ถามว่าข้อใดถูกหรือข้อใดผิดเนี่ยซึ่งโจทย์ถามได้ มันเป็นหลุม พูดง่ายๆคือเป็นหลุมพรางครับ เป็นหลุมพรางของสำนักงานกพ.เอาไว้หลอกให้คนที่รู้จัก คนที่ไม่รู้จักบริหารเวลาได้เสียเวลาและทำข้อสอบไม่ได้ช้าเกินไปถูกไหม ดังนั้นฟังครูอีกครั้งหนึ่งนะถ้าข้อสอบถามว่าข้อใดถูกต้องข้อใดไม่ถูกต้องให้นักเรียนข้ามไปก่อนแล้วค่อยย้อนมาทำนะครูไม่ให้ทิ้งนะ ข้ามไปก่อนแล้วย้อนมาทำโอเคไหมครับเคลียร์เนาะเดี๋ยวมาดูว่าโจทย์ถามแบบไหน อ่ะก่อนไปเรียนครับสั้นๆนักเรียน ใครไม่รู้จักช่องครูบ้างถ้าใครไม่รู้จักครับช่อง search ของ YouTube search อาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์ตามภาพเนาะนักเรียนจะเจอหน้าจอครูตามนี้จากนั้นคำแนะนำครับ แนะนำให้นักเรียนกด Subscribe ตรงนี้กดเลยกดเลยกด Subscribe หรือกดติดตามครับจะได้รับการแจ้งเตือนจากครูเวลาครูลงคลิปใหม่ จากนั้นมีอยู่2จุดที่นักเรียนควรกดลองไปกดดู Playlist ครูทำอะไรไว้ที่ Playlist นะแล้วครูทำอะไรไว้ที่ Community นะ Community แปลว่าชุมชนนักเรียนกดตรงนี้ลองดูครับ Playlist นักเรียนก็กดลองดูครับครูซ่อนขุมทรัพย์ไว้ให้นักเรียนครับให้ลูกศิษย์ของครูลองไปกดดูได้นะผ่านและอย่าลืมกด Subscribe ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะได้รับการแจ้งเตือนครูผ่านครับไปเรียนกันตารางนี้ครูคงไม่สอนซ้ำเนาะครูสอนนักเรียนไปแล้วว่าหายังไงตารางหายเนาะข้อสอบกพเน้นออกเกือบทุกปีครับนี่มาจากกพนะครูไม่ได้คิดเองดังนั้นโอกาสที่เขาจะออกแบบนี้มีอยู่แล้วล่ะออกทุกปีทุกคนเจอกันอยู่แล้วล่ะตารางหายแต่ถ้าปีใดออกตารางเต็มก็คือตารางไม่หายอ่ะนั้นใจดี <laughs> โอเคไหมครับส่วนหลักการคิดตารางหายกับตารางไม่หาย ตารางหายคิดยากกว่าครับตารางไม่หายคิดง่ายกว่าซึ่งวิธีการคิดของตารางหายกับตารางไม่หายคิดเหมือนกันนะเนี่ยหาเปอร์เซ็นต์ก็หาเหมือนกันหามากน้อยหาอะไรหาเหมือนกันหมด แต่ความต่างคือว่าถ้าตารางหายอ่ะนักเรียนต้องหาในช่องว่างให้ได้ก่อนถึงจะไปต่อได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตารางเต็มก็คือไม่มีช่องก็คือเต็มมาทุกช่องอันนั้นง่ายก็คิดได้เลยครูพูดอย่างนี้ชัดเจนไหมครับ ซึ่งการหาตารางหายครูสอนไปแล้วนะครับดังนั้นครูไม่พูดซ้ำเนาะขออนุญาตเติมครับ ครูเติมทุกครั้งนักเรียนจะได้รู้ว่าครูเติมใส่เข้าไปเพราะว่าเราเคยคิดมาแล้วใครยังไม่ดูไปย้อนดูได้ครับ132022ครูเอามาจากไหนทุกคนน่าจะรู้เนาะ ครูใส่เล่นๆนะเรียนใส่คำๆลบ ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ อยากให้นักเรียนเห็นอะไรบางอย่าง สมมุติเวลานักเรียนเจอโจทย์เนาะไปดูโจทย์ก่อนค่อยย้อนมาทำ ดูยกตัวอย่างเช่น โจทย์ถามข้อใดไม่ถูกต้องนักเรียนดูนะครับ เวลาโจทย์ถามข้อนี้มันยาวเห็นไหมข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดถูกต้องเนี่ย สิ่งที่เรียนต้องทำครั้งแรกคืออะไรครับนักเรียนต้องข้าม แล้วค่อยย้อนมาทำ เพราะมันจะช้า มันเป็นหลุมพรางจำไว้ โอเคนะ แต่ครูมีเวลาไง <laughs> ครูก็เลยสอนนักเรียนเลย จะได้ทำได้เนาะ ช้าๆ เขาบอกว่าปี 49 ปี 49 รถยนต์นั่งเป็น1ใน4ของรถยนต์รวมไหม เราก็มาดูกันว่าดูยังไงใช่ไหมครับ เขาถามปี 49 ปี 49 อยู่ตรงไหน ปี 49 อยู่ตรงนี้ นั่นแน่ แสดงว่าสบายใช่ไหม ไม่ต้องดูที่ตารางหายใช่ไหมตารางเต็มเขาให้มาเลย ปี 49 รถยนต์นั่งก็คืออันนี้เนาะ ใช่ไหมครับ แล้วเป็นเท่าไหร่ของรถยนต์รวมใช่ไหมรถยนต์รวมคือตรงนี้บ้างเนี่ยตรงนี้ แสดงว่าปี 49 เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมันให้มาเลยคิดได้เลยเนาะอันนี้ก็มาคิดวิธีตรงครับ วิธีตรงครูคิดเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าเป็น1ใน4ก็คือมากกว่ากัน4เท่าใช่ปะนักเรียนก็เอาตัวมาก นักเรียนง่ายนะเนี่ยใครงงว่าทำยังไงนักเรียนดูตัวนี้มันมากกว่ากัน4เท่าไงเราก็เอาตัวมากตั้งเลยแล้วดูซิว่ามันได้4เปล่า5 9 7 4 7 4เนาะ อันนี้ก็5 9 7 4 7 4นักเรียนดูครับครูสอนวิธีตรงก่อนเห็นไหมมันจะเบาวิธีตรงเนี่ยโอกาสถูกต้อง 100% แล้วตัวน้อยคือเท่าไหร่ครับ ตัวน้อยคือ1 4 9 7 5 3เนาะ นักเรียนก็หารกันใช่ไหม หารกันนักเรียนจะได้ออกมาเครื่องหมายเศษส่วนคือหารใช่ไหมนักเรียนจะได้ออกมาประมาณ 3.989 ยาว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 ใช่ปะแต่หลักการประมาณค่าใช่ไหมมันมากกว่า5ถูกไหมครับเนี่ยมันมากกว่า5ก็ปัดขึ้น ก็นี่คือสัญลักษณ์การประมาณเนาะก็ประมาณ4เห็นไหมครับ ปี49รถยนต์นั่งเนี่ย มันประมาณ1ใน4ก็คือมันมากกว่ากัน4เท่าใช่ไหมล่ะรถยนต์รวมเนี่ยมากกว่า4เท่าก็ถูกแล้ว เลข4ไง รถยนต์รวมมันใหญ่กว่า4เท่าไง อีกอันนึงก็เป็น1เท่าของ4เท่าถูกป่ะครูคิดงี้ชัดเจนป่ะ ดังนั้นข้อแรกถูก ข้อแรกตอบไม่ได้เพราะโจทย์ถามข้อผิดระวังดีๆ ครูผ่านแล้วเนาะเข้าใจลึกซึ้งเนาะ เขาถามปี49ก็คือปีนี้ รถยนต์นั่ง แล้วเขาถามเทียบกับรวมก็อันนี้ใช่ป่ะ นักเรียนก็จับเอาตัวมากครูเขียนตรงนี้นะนักเรียนก็จับตัวมากหารตัวน้อย ถ้ามันได้4ก็ถูกไง <laughs> ถูกไหมนะหลายๆคนไปคิดลึกครูตรงเห็นไหมผ่านข้อแรกถูกเนาะเห็นปะครูถึงบอกให้ข้ามไปก่อนไงเพราะว่าถ้าเขาถามว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันจะคิดยาวใช่ไหมครับครูผ่านนะ ข้อแรกถูกแล้วก็ตอบข้อแรกไม่ได้ ต่อไปข้อ2ข้อแรกคิดไปแล้วเนาะถูกต้อง ต่อไปข้อ2ใช่ไหมครับ ข้อ2ปี2549ถึง48ถึง49มีการ ผลิตกระบะรวมมาเนี่ยดูดีนะประมาณ83%ของรถยนต์ทั้งหมด นั่นแน่หลายๆคนก็กังวลว่าโหข้อนี้ยากจังไม่ยากนักเรียนไปใส่สูตรผิด นักเรียนจินตนาการรถยนต์ทั้งหมดก่อน รถยนต์ทั้งหมดมีเท่าไหร่ อันนี้ปี49เนาะ ครูตัดตารางมาจะได้มองง่ายอันนี้ปี48เนาะ รถยนต์รวมคือตรงนี้ปะ แสดงว่าอันนี้ก็ไม่ต้องคิดตารางหายเห็นปะ ครูถึงบอกไงครูคิดตารางหายเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพว่าเราใส่เพื่อนักเรียนจะได้รู้ว่ามายังไงเนาะแต่เวลาสอบจริงให้ดูโจทย์ก่อนถ้าโจทย์มันไม่ต้องหาช่องว่างก็เอามาคิดได้เลยอันนี้คือรวมใช่ไหม ถูกไหมเอามาบวกกัน ครูขออนุญาตบวกเลยนะนักเรียนมาบวกกันนักเรียนบวกได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ บวกได้ขยับนะครูขออนุญาตขยับ ครูบวกแล้วนะนักเรียนไม่รอช้าบวกมาให้แล้วนักเรียนจะได้ประมาณ1 ล้านกว่าๆเนาะ1 1 1 7 1 1 1 7 1 3ตัวแล้วก็809มันอ่านว่าอะไร1 ล้านใช่ไหมหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน1,117,809ได้แล้วเนาะ ก็แสดงว่าขออนุญาตขยับครับก็แสดงว่าอันนี้ได้1 1 1 7 8 0 9 1,117,809ใช่ไหมรวมเสร็จแล้ว แล้วนักเรียนก็ไปหา 83% ไงร้อยละ 83ร้อยละ 83 ก็คือ 83% เนี่ยเราคิดไปไกลโจทย์ใบ้เรามาเต็มที่แล้วนะคำว่าของเห็นปะ ร้อยละ 83 แปลว่า 83 ส่วนร้อยเห็นไหม หลายๆคนไปดูคนอื่นเฉลยมาเฉลยดูยากเลยใช่ไหมดูครูเฉลยครับตรงไปตรงมาคณิตศาสตร์ไม่ได้ซับซ้อนอย่างนั้นนักเรียน โอเคไหมครับครูสอนชัดเจนไหมนักเรียนดูครูคิด จับหารกันได้4ใช่ดูครูคิด เอามารวมมันก่อนแล้วดู 83% ใช่ปะ 83% 83 ส่วนร้อยคำว่าของโจทย์บอกมาชัดเจนว่าของแปลว่าคูณ คูณเท่าไหร่คูณของมันอะ1,117,809นักเรียนทำไงอะ ก็เอาอันเนี้ยหารร้อย ถูกปะครูเขียนคำให้ดูนะหารร้อยก็ได้เท่าไหร่83คูณกับ1 1 1 1 3ตัว7 8.09แบบนี้เนาะ มันหารร้อยไงก็ขยับจุดไป2ตัวใครไม่รู้วิธีหารร้อยบ้างครูสอนเทคนิคการหารร้อยไว้นะในกระดานชมพูใครไม่รู้มองไปที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจะแปะให้อีกถูกไหมมันก็จะหารได้เร็วขึ้นเห็นไหมหารร้อยหายไป2จุด คราวนี้มันก็เหลือตรงนี้ 11,178 ก็เอาหลักๆ2ตัวนี้คูณกันใช่ปะคูณหมดนั่นแหละจริงๆอ่ะคูณหมดแต่ครูให้ดูเล่นๆวิธีตรง นักเรียนก็จะคูณออกมาได้ประมาณเท่าไหร่ครับเอาตัวเลขเลยครูใส่ตัวเลขนักเรียนจะคูณได้ 927 781.47 ประมาณนี้เนาะ ก็ได้ 927,781.47 ได้เท่านี้ แค่นี้นักเรียนจบแล้วแสดงว่านักเรียนรู้แล้วล่ะว่าร้อยละ86ของรถยนต์ทั้งหมดมันก็คือตรงนี้ป่ะ ร้อยละ86ของรถยนต์ทั้งหมด มันได้เท่าไหร่ มันได้ 900,000 กว่าๆพูดง่ายๆภาษาปากเลย 900,000 กว่าๆถูกป่ะเก็บไว้แล้วไปดูซิว่า ปี2548ถึง2549รถกระบะเขาเอาเฉพาะรถกระบะ2548ถึง2549เอาเฉพาะรถกระบะ ก็คือตรงนี้ป่ะ นี่ไง นี่ไง เอาเฉพาะรถกระบะอันนี้ก็ไม่ต้องคิดตารางหายเห็นป่ะเอามาอะไรกัน เอามาบวกกัน เห็นยัง เขาเทียบ2อันนี้เนี่ยเขาเทียบ2อันนี้ เขาเทียบ2อันนี้ เห็นปะแต่นักเรียนไม่ต้องไปเทียบแบบเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นเขาบอกชัดๆเลยว่า ปี 2548 ถึง 2549 อ่ะรถกระบะรวมเอารถกระบะมารวมกันพอรวมกันอ่ะคิดเป็น 83% ของล้านถูกปะล้านกว่าๆนักเรียนก็หา 83% ของล้านออกมาก่อนนักเรียนหาก็จะรู้ว่า 83% อ่ะมันคือ 900,000 กว่าๆแล้วคราวนี้ก็ไปดูซิว่าอันเนี้ยมันเป็น 900,000 กว่าๆหรือเปล่า นักเรียนรวมเสร็จแล้วเนาะครูรวมนะขอใส่สีฟ้าเลย รวม โอเคไหมครับขออนุญาตเอามาวางตรงนี้ รวมเสร็จครูรวมให้แล้วเนาะนักเรียนจับมาบวกกันนักเรียนก็รวมได้ ประมาณขอเลขมาเลยนะ 436160 กับ 376330 นักเรียนได้รวมออกมา 812,490 เห็นปะ เก็ตปะครูสอนชัดเจนปะ รวมกันนักเรียนได้ 800,000 กว่าๆเองแต่ 83% เนี่ย 83% ของรถยนต์ทั้งหมดมันคือล้านกว่า 83% ของรถยนต์ทั้งหมด รถยนต์ทั้งหมดก็คือล้านกว่า 83% ของล้านกว่าเราคิดออกมาได้เท่าไหร่ เราคิดออกมาได้ 900,000 ครูเคลียร์อย่างนี้ชัดปะ นักเรียนเอารถยนต์ทั้งหมดรวมมันก่อนรถยนต์ทั้งหมดอ่ะมันคือล้านกว่าถูกปะแล้ว 83% ของล้านกว่าคือ 900,000 ถูกปะ แล้วไปหากระบะกระบะมันแค่ 800,000 ดังนั้น 800,000 มันพอปะ ถ้า 83% มันต้อง 900,000 ถูกปะแล้วเราได้แค่ 800,000 เองแสดงว่าตรงนี้ผิด เพราะโจทย์ถามข้อใดผิดอันนี้ผิด เพราะเราได้ตัวเลข 900,000 แต่มันมาแค่ 800,000 เห็นปะก็เลยผิด พอผิดปุ๊บกาได้เลย จบ นี่กรณีที่เราโชคดีนะ เราเจอคำตอบเลย แต่ครูสอนนักเรียนครูมาสอนจริงจัง ถ้าเกิดช้อยมันไม่ใช่ข้อ2ล่ะ ก็ต้องไล่คิดถูกป่ะเราไม่รู้ว่าข้อไหนถูก เหตุผลก็เลยต้องข้ามมาก่อน อ่ะใครจะรีบปิดคลิปอย่าเพิ่งนะ นักเรียนต้องคิดเป็นทั้งข้อ3และข้อ4ครูเป็นคนตรง คิดเป็นหมดแหละ คิดเป็นทุกข้ออ่ะสรุปข้อ2ผิดเนาะเพราะว่า 83% ของ1ล้าน มันคือ 900,000 ถูกปะแต่พอเรารวมรถกระบะอย่างเดียวมันได้แค่ 800,000 มันยังไม่พอ 900,000 ไง แสดงว่า choice มันหลอก ถ้า choice ถูกต้องได้ 900,000 up ถูกปะแต่มันได้แค่ 800,000 แสดงว่า choice หลอก ข้อ2ผิด ถูกปะไปดูข้อ3ข้อ4ผิด ไปดูข้อ3ข้อ4ถูกยังไง ปี 2548 ก็แสดงว่าไปมองปี 2548 มองช่องนี้ นี่ ครูเขียนอะไรของครูแหละ <laughs> เดี๋ยวเขียนให้สั้นๆ48 2548 ใช่ไหมมาดู 2548 แสดงว่าข้อนี้ถูกข้อนี้ผิดก็เลยกา ใช่ปะนักเรียนเดาถูกอยู่แล้ว ข้อที่เหลือมันต้องถูก แต่ถูกยังไง ถ้าเรารู้คณิตศาสตร์จริงเราต้องตอบได้ ซึ่งครูจะตอบให้นักเรียนครับ ปี 48 รถกระบะมากกว่า 1 ตัน ไปดู 48 นะ 48 ก็คือช่องหลัง รถกระบะมากกว่า 1 ตัน ก็คืออันนี้ปะรถกระบะมากกว่า 1 ตัน ใช่ไหมครับ 375650 รถกระบะมากกว่า 1 ตัน แล้วก็เป็นไงครับ 552 เท่าของน้อยกว่า 1 ตัน น้อยกว่า 1 ตันอยู่ไหนครูให้สีน้อยกว่า 1 ตันรถกระบะน้อยกว่า 1 ตันก็คืออันนี้ เขาบอกแล้วเอาปี 48 เหมือนกันใช่ปะเขาบอกว่ามันเป็นไงครับ มันเป็นจำนวนต่างกันใช่ปะมากกว่า มีการผลิตมากกว่า 1 ตัน 552 เท่าใช่ปะรู้ได้ไงว่า 552 เท่าก็จับมาหารกันนักเรียนอย่าไปดูคลิปอื่นแล้วมันทำให้นักเรียนมั่วนะครับข้อสอบกพ.ไม่ได้ซับซ้อนขนาดเลขม.ปลายนะมันคิดง่ายๆจำนวนเท่าเนี่ยนักเรียนก็เนี่ยสองอันเนี้ยจับมาหารกันถูกปะแต่ใช้ตัวมากตั้งใช่ไหมล่ะหารด้วยตัวน้อยอ่ะครูลอกเลยนะนักเรียนก็เอาอะไรตั้งครับนักเรียนเอา375650 375650หารด้วยอะไรครับหารด้วย375650หารด้วย680ใช่ไหมหารด้วย680นักเรียนจะได้เลขออกมาสวยๆเท่ากับ 552.42 น้อยกว่า5เห็นไหมน้อยกว่า5ตัวนี้ก็ปัดทิ้งก็ประมาณ552เท่าเป๊ะปะตามที่ครูสอนปะมันมากกว่ากัน552เท่าไงก็เนี่ยก็ใหญ่กว่าไงมากกว่า1ตันอะมากกว่า1ตันก็คืออันนี้ฮะมันมากกว่ากันตั้ง552เท่าก็แค่นี้ครับ <laughs> เห็นปะมันไม่ได้ซับซ้อน นักเรียนกำลังถูกใครบางคนทำให้ซับซ้อนเกินไปนะ ซับซ้อนนั่นมันเลขม.ปลายแล้วมันคิดลึกขนาดนั้นกพไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นเนี่ยตรงไปตรงมาเห็นปะได้ตัวเลข552เท่าแล้วได้ตัวเลข4เท่าเลยปะ4เท่า552เท่าถูกทั้งคู่เห็นปะ มันผิดแค่ข้อ2ข้อเดียว ต่อมาครับ ครูคิดได้ต่อมาปี49บ้างปี49อยู่ไหนปี49อยู่นี่ อันนี้ปี48เห็นป่ะเรียนแสดงว่าปีนี้แสดงว่าช้อย ปี45ใช่ปะไม่ใช่ปี45ข้อ45ใช่ปะช้อยไม่ต้องใช้ตารางหายเลยเห็นปะระวังถึงครูสอนเนี่ยแม้มันตารางหายก็จริงแต่บางครั้งโจทย์ลวงเรามันอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้แต่นักเรียนทราบอยู่แล้วละมันใช้หลายๆข้อมันแล้วแต่พอดีว่าบังเอิญข้อนี้ไม่ใช้โชคดีไปแต่ข้อนี้เหนื่อยปะพอไม่ใช้ก็เหนื่อย พอต้องคิดทุกข้อ ไม่ใช่นักเรียนบอกรู้คำตอบมาล่วงหน้านะ คิดเป็นคำตอบมาจากบ้านใช่ไหมนะ <laughs> ครูไม่ได้คิดคำตอบมาจากบ้านนะครูคิดโชว์นักเรียนนะเข้าใจใช่ไหมครับครูทำในกรณีการสอบจริงนะ เราไม่รู้หรอกว่าข้อไหนผิดใช่ไหมสุดท้ายเรารู้ว่าข้อ1มันถูกข้อ4 3มันถูกข้อนี้มันผิดก็เลยกาข้อนี้เพราะโจทย์ถามผิดใช่ไหม แต่ครูกำลังสอนนักเรียนว่าถ้าไม่มีใครคิดให้เราเราต้องคิดทุกข้อใช่ไหม มาดูปี49การผลิต มากกว่า1ตัน และ น้อยกว่า1ตันในกรณีของรถโดยสารกับรถกระบะมันไปในทางเดียวกันจริงปะครูทำให้ดู เช็คอะไรบ้าง เช็ค รถโดยสารมากกว่า10ตันครูไฮไลท์ก่อนรถโดยสารมากกว่า10ตัน ให้เทียบใช่ไหม นักเรียนสังเกตตัวเลข อันนี้ปี48ก็คือปีเก่านะเรียนเวลาเราจะเทียบอัตราการเติบโต <laughs> ต้องเทียบกับปีเก่าใช่ไหมปีเก่ามันคือ197แต่ปีใหม่ปี49มันผลิตได้แค่171ดังนั้นแนวโน้มเป็นไงลดลงครูสอนเคลียร์ไหม ชัดเจนปะไปต่อบอกแล้วครูสอนทุกจุด นักเรียนตามครูไม่ผิดหวังหรอกครับนักเรียน ต้องพูดตรงๆว่าครูจบด้านคณิตวิทยาศาสตร์เนาะครูจบวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ดังนั้นนักเรียนมั่นใจครูได้ครับเรื่องพวกนี้มันเป็นคณิตเบาครับเนี่ย ตอนที่ครูเรียนมหาลัยครูเรียนแคลคูลัสไม่รู้จักกี่ตัวเนี่ยเรียน stat เรียนโอ้ยอยากจะร้องไห้ <laughs> โอเคไหมครับเนี่ยดังนั้นคณิตพวกนี้มันไม่ได้เยอะครับเรียนแต่ครูพยายามสอนนักเรียนแบบนักเรียนบอกเอาครูทำไมหนูไม่ถนัดนักเรียนไม่ได้ผิดนะครับครูย้ำทุกครั้งนักเรียนไม่ได้ผิดนักเรียนไม่ได้โง่นักเรียนไม่ได้แย่คณิตศาสตร์แต่นักเรียนไม่ได้ใช้ไงครูใช้มันอยู่ทุกวันครูเลยพูดจนชินโอเคป่ะแต่ถ้าเรียนฝึกฝนตามวิธีการของครูและฝึกฝนบ่อยๆนักเรียนจะทำได้คณิตมันไม่ได้ออกม.ปลายคณิตของกพ.ออกตั้งแต่ประถมศึกษาก็คือป.6 ถึงม.ต้นแค่นั้นในเรนจ์นั้นนักเรียนสามารถฝึกฝนได้ซึ่งฝึกฝนยังไงครูฝึกฝนตามที่ครูสอนนะครูสอนยังไงนักเรียนพยายามฝึกทำมันก็แค่นี้แหละมันไม่ได้โอเวอร์ไปกว่านี้ข้อสอบที่ครูให้นักเรียนเป็นข้อสอบตรงๆครับข้อสอบที่มาจากกพ.ไม่ได้คิดขึ้นเองดังนั้นนักเรียนดูตามครูสำนักงานกพ.ก็ออกแบบนี้แหละเพียงแต่ในห้องสอบจริงนักเรียนกดดันไปนิดนึงโอเคนะครับ กพตรงไปตรงมาเนี่ยเขาให้ตัวอย่างมาข้อสอบก็แนวเดียวกันครับ ต่อไปรถกระบะน้อยกว่า1ตัน ครูไฮไลท์รถกระบะน้อยกว่า1ตัน รถกระบะน้อยกว่า1ตันอยู่นี้ปะ รถกระบะน้อยกว่า1ตันก็คืออันนี้ แล้วเทียบปี48กับปี49ดูดีๆนะ ปี48ก็680ปี49มันลดลงเห็นปะแสดงว่าการผลิตลดลง มันเป็นไปในทางเดียวกันไหม นี่ เป็นไปในทางที่มันเป็นไง รถกระบะก็ผลิตได้น้อยลง รถโดยสารก็ผลิตได้น้อยลงคล้ายๆอุปมาอุปไมยเลยใช่ปะไปในทางเดียวกันถูกยังถูกแล้วดังนั้นคำตอบที่ผิดมีเพียงข้อเดียวครูสอนชัดเจนไหมครับนักเรียนดังนั้นวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการคิดวิธีตรงเนาะก่อนจบครับนักเรียนมองไปที่ใต้คอมเมนต์เนาะนักเรียนอยากได้อะไรบ้างมีหมดครับ ใต้คอมเมนต์ทุกคนทราบเนาะมีคอร์สติวกพ.ทุกวิชา เอกสารการสอนใช่ปะเอกสารครูมีให้ เอกสารการสอนชุดนี้เอกสารการสอน ครูมีให้นักเรียนจะได้ไม่ต้องจดเยอะครูทำมาให้นักเรียนแค่เลคเชอร์ตามครูใช่ปะฝึกฝนการคิดตามครูเอกสารการสอนคอร์สติวเอาอะไรอีกครับ ประมาณค่าไหมนะครูหนูประมาณค่าไม่เป็นหนูอยากรู้ว่าประมาณค่าเนี่ยดูยังไงครูสอนไปแล้วทั้งทศนิยมและจำนวนเต็มเอาอีกไหม บอกแล้วครูสอนนักเรียนทุกอย่างที่เรียนจำเป็นวิธีการหาร หารด้วย10หารด้วย100หารด้วย1,000มันจะหารยังไงให้เร็ว พวกนี้เป็นคณิตครับเนี่ย ไม่ใช่การขายฝันเป็นทฤษฎี ดังนั้นไปดูที่ครูสอนมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครับแปะไว้แล้วโอเคนะคลิปนี้หวังว่าจะทำให้ทุกคนคงเข้าใจมากขึ้นเนาะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูบ้างนะครับไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับคลิปหน้าเป็นต้นไปครูจะเริ่มสอนเทคนิคการทำตารางแบบประมาณค่าซึ่งโอกาสถูกมันน้อยลงแต่ว่าก็ยังถูกโอเคไหมครับเอาไว้ใช้ยามคับขันเนาะแต่ถ้าเรามีเวลาเหลือเฟือก็ใช้วิธีตรงนักเรียนจะได้คำตอบแบบถูกต้อง 100% ไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ